ทางด้านของมิยาโตวิชนะครับยุให้มาดริดเนี่ยอย่าทำตามข้อเรียกร้องของวินิซิอุสจูเนียร์มากเกินไปนะครับ ฉะนั้นมาดริดนะครับไม่ควรทำตามข้อเรียกร้องของวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็ตัวแทนของนักเตะเกี่ยวกับสัญญาใหม่ตามมุมมองของอดีตผู้บริหารครับ เปดรักมิยาโตวิชครับอดีตนักเตะแล้วก็ผู้บริหารของราชันทุกขามาดริดนะ แนะสโมสรเก่าว่าอย่าอย่าเลยไม่ควรทำตามข้อเรียกร้องของวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็เอเย่นของวินิซิอุสเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่พร้อมยุให้มาดริดนะครับขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเลยหากไม่มีข้อตกลงเกิดขึ้นตามการเปิดเผยกับกาเดนาเซเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ วินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยเหลือสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด แต่การเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ไม่มีความคืบหน้าจนถึงตอนนี้ เนื่องจากเอเย่นของวินิซิอุสเรียกร้องค่าเหนื่อยจากสโมสรเทียบเท่ากับเอ็มบัปเป้แต่ทางมาดริดเองครับ ไม่พร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ เรอัลมาดริดต้องการอยู่เหนือกว่านักเตะหรือบุคคลใดๆในวงการฟุตบอลเสมอเพราะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหากวินิซิอุสปฏิเสธจะต่อสัญญากับเรอัลมาดริดนะทางสโมสรต้องทำทุกวิถีทางเพื่อขายเขาออกไปคุณไม่สามารถปล่อยให้นักเตะหรือตัวแทนของเขาเข้ามาจัดการคุณได้ไม่ว่ากรณีใดๆ หากตอนนี้วินิซิอุสเรียกร้องสัญญาแบบเดียวกับเอ็มบัปเป้หรือเมสซี่นั่นเป็นเพราะเขาไม่ต้องการต่อสัญญามันชัดเจนเราไม่ใช่เด็กๆถ้าเขาต้องการอยู่จนสิ้นสุดฤดูกาลสิ้นสุดสัญญาเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเรอัลมาดริดต้องอยู่เหนือกว่าเสมออันนี้คือสิ่งที่มิยาโตวิชนะครับได้กล่าวไว้ ไม่ควรทำตามข้อเรียกร้องของวินิซิอุสจูเนียร์ ย้ำชัดเจนนะครับมิยาโตวิชยุให้มาดริดครับอย่าทำตามเด็ดขาด ในข้อเสนอหรือเงื่อนไขของวินิซิอุสจูเนียร์กับเอเย่น นะถ้าถึงเวลาถ้าควรปล่อยก็ปล่อยเลยตลาดซัมเมอร์สองพันยี่สิบหกอืม ถ้าไม่ต่อก็ปล่อยเลยขายทิ้งอะไรอย่างนี้นะฮะค่อยว่ากันใหม่ในเรื่องแบบนี้นะครับต้องบอกว่าวินิซิอุสเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ไม่สามารถแตะต้องไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าแตะต้องได้เลยนะครับไม่ได้อยู่ในฟูมฟักของมาดริด ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สามารถแตะต้องได้ณปัจจุบันนะครับนี่ก็ต้องยอมรับอีกทีหนึ่ง ยินดีกับเนย์ม่าร์ด้วยครับล่าสุดลูกพี่ครับเนย์ม่าร์ผ่าเข่าซ้ายราบรื่นนะครับ พร้อมที่จะรอเวลาพักฟื้นแล้วจะไปลุยเวิลด์คัพสองพันยี่สิบหกนะครับจะกลับมาให้ได้ ฉะนั้นของเนย์ม่าร์นะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลแล้วก็สโมสรซานโตสนะครับก็เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าซ้ายเพื่อซ่อมแซมกระดูกอ่อนที่เสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานจาก อี เอส พี เอ็น บราซิลครับบอกว่าเนย์ม่าร์ในวัยสามสิบสามปีเนี่ย เผชิญปัญหาบาดเจ็บมาตลอดฤดูกาลที่ยากลำบากของซานโตสครับซึ่งเขาเป็นกำลังสำคัญช่วยให้สโมสรรอดพ้นจากการตกชั้นจากลีกสูงสุดของบราซิลได้สำเร็จ แถลงการเพิ่มเติมจากต้นสังกัดว่าทีมแพทย์ประจำชาติบราซิลเนี่ยเป็นผู้ทำการผ่าตัดสองกล้องนะโดยก่อนหน้านี้ครับเคยผ่าตัดเนย์ม่าร์มาแล้วสำหรับกระดูกเท้าหักหรือเอ็นเอ็นเข่าด้านหน้านะหรือว่า เอ ซี แอล ฉีกขาดที่เขาเจอมาในปี สองพันยี่สิบสาม การผ่าตัดครั้งนี้ช่วยเพิ่มความหวังให้กับเนย์ม่าร์ในการจะติดทีมชาติบราซิลชุดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ปีหน้าภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชโรตินะครับ ต้องบอกว่าอดีตกองหน้าของบาร์ซ่าแล้วก็เปเช่อย่างเนย์ม่าร์นะครับเป็นเจ้าของสถิติทำประตูสูงสุดของบราซิลอยู่นะครับ ด้วยผลงาน เจ็ดสิบเก้า ประตูจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัด แต่ไม่ได้ลงเล่นในทีมชาติมานานกว่า สอง ปีแล้วสำหรับเนย์ม่าร์นะครับ เนย์ม่าร์กลับมาเล่นให้กับสโมสรซานโตสทีมของเขาที่เขาเติบโตมาตั้งแต่เด็กในเดือนมกราคมต้นปีนี้แหละนะหลังจากลงเล่นให้กับอัลฮิลาลสโมสรในซาอุดิโปรลีกเพียง เจ็ด นัด ตลอดระยะเวลามากกว่า สิบแปด เดือน เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยกับซานโตสรอดพ้นจากการตกชั้นโดยฝืนเล่นทั้งที่เจ็บเข่าทำได้ถึง ห้า ประตูเลยนะในกในการลงเล่น สี่ นัดสุดท้ายของฤดูกาล สัญญาของเนย์ม่าร์กับซานโตสจะหมดลงปลายปีนี้แต่เขากำลังเจรจากับสโมสรเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับ ก็ผ่าตัดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ราบรื่นอยู่ในช่วงของการฟูมฟัก ฟักฟื้นนะครับพักฟื้นร่างกายนะฮะเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายเพื่ออยากจะไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ปีหน้าสำหรับลูกพี่เนย์ม่าร์นะครับก็เอาใจช่วยขอให้หายเร็วแล้วก็ฟื้นคืนฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นะครับ